แต่งตัวแฟชั่นหน้าหนาวเวอร์ แต่ถามว่าจะไปเที่ยวไหนเปล่าค่ะ วันนี้จะพาเดินไปสวน จากที่ลองเปิด map ดูบ้านสวนจะห่างจากบ้านหลักประมาณกิโลนิดๆ แต่ที่จะเดินไปวันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไร เมื่อวานไปมอเตอร์ไซค์แต่ดันกลับรถยนต์กับแม่ซะงั้น แถมไม่มีใครว่างมารับเลยด้วย จริง ๆ เดินไปก็ไม่แปลกเป็นธรรมดามาก แต่อาจจะแปลกไปตรงที่การแต่งตัว ต้องบอกว่าช่วงนี้อุดรหนาวมากเลยนะทุกคน เช้าๆเนี่ยอากาศลดลง 10-12 องศาตลอดเลย ทั้งเดินทั้งบ่นพูดคนเดียวไปตลอดทางเลย ตลกอ่ะ ดีนะไม่ค่อยมีใคร อันนี้แวะให้ดูวิวข้างทางนิดนึง ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนาเต็มไปหมด แต่ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวกันไปหมดแล้ว พื้นที่ก็จะเป็นโล่งๆ แล้วเดินไปๆมาๆมีคนถามว่าให้ไปส่งไหม ตลกตัวเองอ่ะ แต่ก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว แต่แล้วก็ถึงแล้วจริงๆ ทางเข้าสวนก็จะมีต้นอินทผลัมแถมมีป้ายชื่อเราอยู่ด้วย ส่วนบ้านสวนก็จะอยู่ลึกเข้าไปนู่น ระยะเวลาที่เดินมาวันนี้ก็ประมาณ 12 นาทีนิดๆ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศดอกไม้หน้าบ้านกันซะหน่อย ปลูกมาได้จะเป็น 10 วันแล้ว ตอนนี้ทุกต้นก็บานสวยกันสุดๆ โดยเฉพาะดอกดาวเรืองดอกตูมสวยสดใสเวอร์ ต่อไปก็ขอมาแวะทักทายเจ้าหมาของเรานิดนึง ที่ได้อยู่ในบ้านแบบนี้เพราะว่าเป็นช่วงผสมพันธุ์ แต่ตอนเย็นก็จะปล่อยมาให้วิ่งเล่นแป๊บนึง ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปทำภารกิจที่วางไว้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย